ก็จงพราว พราวสกาวมันดังดวงดาวที่สงคราม พราว พราวท้องนภา โอ้เธอ จะเป็นใครนั้นเธอจงพราวพราวพราว พราวพราวพราว พราวพราวพราวแล้วไปให้ถึงซึ่งปรารถนา
เยอะ อารมณ์ณบัดนี้ หัวใจชักคันละลาลาลาเล่นสวยเข้าตาสะจนจับใจ วอ วู้ เธอเนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลายมา เอ๊ จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปเซอ แจมแจแดมแจมว้าวหรือบัดหนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม เอ้ย เอ้ย เยอะ เอ้ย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  โย โอ้ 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 จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปเซอ แจมแจแดมแจมว้าวหรือบัดหนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม เอาไหม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมต้องบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักมากๆนะครับ ถ้าเป็นผมทำเนี่ยคงไม่น่ารักเท่าพี่แน่ๆเลยนะแน่นอนเลยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างกับตัวน้อยๆทั้ง30ชีวิตตรงนี้
สนุกดีครับเพราะว่านานๆจะได้มีโอกาสมาร้องเพลงกับน้องๆทีนึง
อ่าฮะ
ปกติก็เคยแต่แบบไปเยี่ยมเยียนตามโรงเรียนต่างๆแล้วก็ถ่ายรูปกันสนุกสนานในฮา
ครับ ครับ
วันนี้เขามาเล่นเป็นเหมือนเป็น backup ให้เราโอ้โห
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
happy มาแล้วก็มีดรัมเมเยอร์ด้วยกึบกับกึบกับด้วย
<laughs> เต้นเก่งมากนะเมื่อกี้หลายคนเลยนะ
น่ารักดีครับเล่นใช่ผมเห็นอยู่ข้างนี้อยู่อย่างงี้อยู่อย่างงี้ เฮฮาครับ
สำหรับของพี่ ตอนแรกทราบข่าวจากทีมงานบอกว่า
ครับ
ต้องมาทำวงอนุบาล
ครับ
30 คนพี่หนึ่งทำไหวไหม
ครับ
ก็บอกน่าจะไหวนะแต่พอมาถึงปุ๊บโอ้โห
ครับ
เหมือนจับปูใส่กระด้งนะ
พี่ไม่รักเด็กเลยเหรอ
พี่รักเด็กไง
ผมว่าเรื่องแผง
แต่
ทำไมอ่ะ
ดนตรี
ว่าโอ้โหกว่าจะทำโชว์ให้บี้ได้ครับ
ครับ
กว่าจะให้น้องๆเล่นให้ตรงจังหวะตอนแรกถามว่าเล่นเพลงของพี่บี้ได้ไหมคะเขาบอกว่าพอได้ค่ะแต่เต้นได้ทุกคน
ครับ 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 ได้ทุกคนอ๋อ
แสดงว่า ความเป็นซูเปอร์สตาร์ของในตัวบี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มีสูงกับสำหรับเด็ก
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วผมเชื่อนะว่าในนี้น้องๆ30ชีวิตเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องมีใครเป็นแฟนคลับพี่บี้แน่นอนมีไหมมีไหม
อ๋อ ไหนมีใครเป็นแฟนคลับพี่บี้ไหมครับ
มี ใครเต้นได้บ้าง
ยกมือ ใครเต้นเพลงพี่บี้ได้ยกมือ ไหนเขาดูสิจ้ะ แจมแจมแจมว้าวเนื้อบาดหนาวนั่นโดนใจ
นี่เลย
โอ้น้อมฟังไทย มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยาก
เป็นไงมีเปลี่ยน position
เป็นเพื่อน
สุดยอด
ไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลื่อนให้กลับมาเป็นเพื่อนเอาไหม
สุดยอดไปเลยพี่บี้นี่ก็มีแฟนคลับทุกวัยทุกรุ่นเลยจริงๆนะรุ่นนี้ยังเต้นได้เลย
ครับ ใช่ใช่เฮ้ยอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะครับอย่าเพิ่งทะเลาะกันฮะ
พี่ตลอดของฉัน
ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่เมื่อกี้นี้
การเป็นซูเปอร์สตาร์ผมเชื่อว่านะครับสิ่งที่ทำให้บี้มีทุกวันนี้นั่นคือ
ครับ
การอ่อนน้อมถ่อมตนผมสังเกตเห็นหลายครั้งเลยบี้มาที่กองถ่ายหรือมาที่ไหนมาที่
ครับ
สตูดิโอหรือมาที่ไหนแล้วแต่เขาจะ ไหว้ทุกคนแม้กระทั่งคนถูพื้น คนขับรถคนรับรถอันนี้พี่ว่าอันนี้คือสิ่งดี
โอ้ขอบคุณครับ
นะครับและพี่เชื่อว่ายังมีน้องๆอีกหลายๆคน
ครับ
อาจจะเป็นนักดนตรีตัวน้อยๆในนี้ด้วยและคนทางบ้านด้วยนะครับ ที่อยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนพี่บี้นะครับ พี่อยากให้บี้
ครับ
แนะนำน้องๆว่าทำยังไง
จริงๆแล้วมันเป็นความฝันของเรานะครับเราอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆแล้วเราดูทีวีดูโทรทัศน์นี่โอ้ยเห็นเขาร้องเพลงกันสนุกสนานมีความสุขเหลือเกิน เราดูแล้วเราก็มีความสุขคราวนี้เราก็อยากจะเป็นคนคนหนึ่งอะที่ไปมอบความสุขให้คนอื่นๆบ้าง
ครับผม
แล้วก็เลยเริ่มฝึกร้องเพลงมาแบบขำๆกับเพื่อนๆกับอะไรเงี้ยฝึกร้องฝึกเต้นแล้วก็มาฝึกจริงจังในบ้านเดอะสตาร์แล้วพอเราจบแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเดินตามความฝันของเรา ฝึกร้องมาเรื่อยๆฝึกเต้นมาเรื่อยๆฝึกการแสดงมาเรื่อยๆแล้วก็พยายามพัฒนาความสามารถตัวเองมาเรื่อยๆ จนมีทุกวันนี้ครับ
พี่บี้พี่บี้ครับพี่บี้ครับพี่บี้เคลียร์น้องๆหน่อยครับตอนนี้นั่งหมดแล้วครับ
ครับ ครับ คือตอนนี้คือผมต้องบอกก่อนเลยว่าผมเป็นคนรักเด็กนะครับ
ครับ
คนรักเด็กเฮ้ยใครมีปัญหา เงียบเลย
อ่ะ
เงียบเลยสบาย
เงียบเลยเห็นไหมฮะ
ครับผม
สุดยอดไปเลย
<laughs>
อ่ะนะฮะแล้ววันนี้นะครับต้องขอบคุณสำหรับน้องๆนะครับทั้ง 30 ชีวิตนะครับที่มาอยู่รายล้อมพี่บี้นะและที่สำคัญเลยคือ ขอบคุณสำหรับคุณบี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ก็จงพราว พราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงคราม
เดิน
โอ้โหเนี่ยเหวี่ยงไม่มีค่าเลยเนี่ย ไม่มีค่า
ปั๊บ มา
โจรโจรโจร
เดี๋ยว
พี่แค่หาเพื่อนโจรอีก2-3คนครับ มาช่วยธุรกิจพี่ ให้เขาเป็น downline โจรแค่3 เดือนพี่อาจจะกลายเป็นโจรมงกุฎเพชร
ได้เพชรเลยอ่ะ
พราวพราวสักคราวมันดังดวงดาวที่สงคราม